วันนี้จะพามาพับเหรียญโปรยทาน ดอกทอฝันค่ะ ตัดริบบิ้นที่ความยาว สี่สิบเซนติเมตร สี่เส้น พับครึ่งริบบิ้นตรงกลาง ให้ปลายทั้งสองด้านเท่ากัน ทำเป็นฐานสี่ตามแบบนี้ได้เลยค่ะ ดึงริบบิ้นให้กระชับเสร็จแล้วใส่เหรียญ จับริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนมาทับเหรียญ ทับต่อกันไปเรื่อยๆจนครบสี่เส้น ริบบิ้นเส้นที่สี่สอดเก็บค่ะ โดยเราจะสอดในช่องว่างของริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ กลับด้านสอดเก็บปลายริบบิ้น เราจะจับริบบิ้นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้าย สอดไปตามแนวของริบบิ้นนะคะ ทำให้ครบทั้งสี่เส้นค่ะ ดึงริบบิ้นให้กระชับ เสร็จแล้วกลับด้าน จับริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนพับลงมา เสร็จแล้วพับเฉียงไปทางด้านข้างแบบนี้ให้เป็นสามเหลี่ยม โค้งริบบิ้นไปทางด้านหลัง สอดเข้าในช่องที่อยู่ทางด้านข้าง ริบบิ้นก็จะมาโผล่ตรงกลางค่ะ เอาอีกครั้งนะคะ จับริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านบนพับลงมา เสร็จแล้วพับเฉียงไปทางด้านขวาให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ โค้งปลายริบบิ้นไปทางด้านหลัง สอดเข้าตรงช่องด้านข้าง ให้ปลายริบบิ้นโผล่ตรงฐานด้านใน ทำเหมือนกันไปจนครบสี่เส้น เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ เริ่มลายใหม่ เริ่มจากริบบิ้นเส้นที่อยู่ทางด้านซ้าย พับไปทางด้านหลัง ใช้มือบีบตรงรอยพับ โค้งริบบิ้นไปทางด้านหลัง บิดขึ้นด้านบนหนึ่งครั้ง ลักษณะที่ได้ก็จะเป็นเหมือนกรวยคว่ำค่ะ สอดปลายริบบิ้นลงช่องใต้ฐานดอก ปลายริบบิ้นก็จะโผล่ด้านล่าง อีกครั้งค่ะ จับริบบิ้นเส้นที่อยู่ทางด้านซ้าย พับไปทางด้านหลัง บีบให้เป็นรอยตรงกลาง โค้งไปทางด้านหลัง บิดไปทางด้านขวาหนึ่งครั้ง สอดปลายริบบิ้นลงตรงช่องฐานด้านใน ดึงให้กระชับค่ะ พับปลายริบบิ้นเส้นที่อยู่ทางด้านซ้ายไปทางด้านหลัง จับปลายริบบิ้นโค้งไปทางด้านหลังนะคะ เสร็จแล้วบิดไปทางด้านขวา สอดลงค่ะ ทำให้ครบสี่เส้นนะคะ ต่อไปเราจะทำกลีบด้านล่าง จับริบบิ้นเส้นที่อยู่ทางด้านขวาเป็นเส้นยาว จับปลายริบบิ้นยกมาทางด้านหน้าตรงๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วสอดลงตรงช่องด้านใน เป็นช่องเดิมกับที่เราสอดกลีบชั้นบนค่ะ ดึงริบบิ้นให้กระชับ อีกครั้งนะคะ จับริบบิ้นเส้นยาวที่ชี้ไปทางด้านขวา จับปลายยกขึ้นมาตรงๆ เสร็จแล้ว สอดลงตรงช่องใต้ฐานดอก ดึงให้กระชับค่ะ จับริบบิ้นเส้นยาว ที่ชี้ไปทางด้านขวา ยกขึ้นมาตรงๆ เสร็จแล้วสอดลงตรงช่องใต้ฐานดอก ริบบิ้นก็จะโผล่ด้านล่างค่ะ ทำแบบนี้ไปจนครบทั้งสี่เส้น ดึงให้กลีบเท่ากัน เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นออกได้เลยค่ะ วันนี้เราจะใช้กรรไกรซิกแซกตัดให้เป็นแนวตรงนะคะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถตกแต่งเพิ่มเติม โดยใช้ดอกไม้เรซินติดตรงกลางก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มความน่ารักค่ะ พอทำได้กันไหมคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปของ BelleDIY ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ